ที่เขาทางแล้วหรือยัง
ผมว่าก็เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ คือหมายถึงว่าถ้าตัวผมเองอ่ะ การเป็นฟรีแลนซ์อ่ะมันก็ ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนอะไรจากตอนมีสังกัดเท่าไหร่ ก็การทำงานของผมก็เหมือนเดิม แต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยนะ หมายถึงว่า คนที่อยู่ในวงทำงานอ่ะเริ่มที่จะรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าผมมาเป็นฟรีแลนซ์แล้ว เพราะบางคนก็ยังมีคนเข้ามาถามว่าเอ้ยสรุปเป็นฟรีแลนซ์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คนเริ่มรู้มากขึ้นแล้ว เพราะว่าตอนที่ผมออกมาเป็นฟรีแลนซ์คนอาจจะยังไม่ได้รู้เยอะครับ แต่ช่วงนี้คนก็เริ่มที่จะรู้เยอะมาก แล้วก็ เริ่มมีงานติดต่อเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเลยครับ ช่วงนี้ครับ
การแวดวงคนทำงานที่แบบเปลี่ยนหน้าไปอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างบอยครับ
ถ้าถามผมแล้วก็แต่ละที่อะครับ ลักษณะของการทำงานก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็แค่ได้มาเจอ ทีมงานใหม่ๆบ้าง แต่ว่าในทีมงานใหม่ๆก็ยังมีคนเดิมๆที่เคยเจออยู่บ้างอะไรเงี้ยถ้าถามผมผมก็แค่เหมือนกับว่าเราได้ย้ายออกไปทำงานในที่ต่างๆที่เราสังคมใหม่ๆบ้าง ทีมงานใหม่ๆบ้างแค่นั้นเอง แล้วก็แต่ว่าที่ผมรู้สึกว่ามันต่างไปเลยสำหรับผมก็คือผมได้เจอผมได้เลือกบทที่ผมอยากเล่นเอง ผมได้เลือกบทที่ผมรู้สึกว่ามันท้าทายผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต่างออกไปครับ
ต้องปรับตัวเองเยอะไหม
จริงๆบอยมี
ต้องปรับตัวเองเยอะไหมในการที่เจอทีมใหม่ๆคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ความจริงแล้วแทบไม่ต้องปรับอะไร เราก็ยังทำงานของเราเหมือนเดิม ในฐานะนักแสดงเราก็รู้ว่าการทำงานไปเจอ ทีมงานเราต้องทำยังไง เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อันนี้ผมว่าเหมือนเดิมครับ
อย่างนี้ใน part งานแสดงมันเข้ามาเยอะไหมอ่ะ
ก็เยอะครับความจริงคือต้องบอกอย่างนี้ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ผมหายหน้าไปเลยจากเรื่องสุดท้ายอ่ะตอนนี้ปีกว่าแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ในโซเชียลนะ
โปรโมทต้องเก็บเงินนะ
ถ้าในโซเชียลตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นผมเยอะนะผมก็ขอโทษด้วย แต่ถ้าเกิดว่าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมันซะครับผม
เขาเกลียดนะในโซเชียลอ่ะ
ขอเชิญโหลดนะครับผม คือถ้า ในเรื่องของซีรีส์หรือละครหรือหนังเนี่ยอาจจะหายไปปีกว่าแล้ว เพราะว่ามันเป็นหลาย ๆ อย่างประกอบกันคือไปบวชด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านมาเป็นฟรีแลนซ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้านับจากตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะเอาจริง ๆ ก็จะได้เห็นผลงานผมออกมาเรื่อย ๆ แล้วนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวปลายเดือนนี้ปลายเดือนตุลาก็จะมีไทม์หมดเวลาตายใช่ไหมฮะทางช่องวันใช่ไหมครับแล้วก็ ช่วงเนี่ยเดือน11 12เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้มีซีรีส์ที่ผมถ่ายไว้แล้วของทาง Netflix เรื่อง Tomorrow and I กับอิงค์วรันธรนะครับแล้วก็ช่วงปีหน้า ก็คือหนังของ GDH ที่เปิดตัวไปแล้วเรื่อง Flash Girl นะครับอันนั้นถ่ายหมดแล้วก็รอฉายนะครับ นอกจาก 3 เรื่องนี้ผมก็มีรับหนังไว้แล้วอีกเรื่องหนึ่งรับซีรีส์ไว้อีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็ติดต่อมาอีก 2 เรื่องตอนนี้ก็คือ เราก็ดูครับว่าไทม์ไลน์การทำงานมันจะเป็นยังไง แล้วก็ ข้อดีก็คือผมสามารถเลือกได้ที่ผมอยากเล่น
รับงานเยอะขนาดนี้เวลาไหนคิดเรื่องแต่งงาน
คือเราก็แยกได้ครับผมทำงานไปคิดไปได้ครับคุณหนุ่มครับผม
ไม่ถึงขั้นแบบว่าเอ้ยต้องเบรกงานก่อนเพราะจะต้องจัดการเรื่องส่วน
อ๋อไม่หรอกผมว่าคนทำงานในวงการอ่ะเท่าที่เราเห็นนะอย่างงี้ถ้าเขาจะแต่งงานหรือเขาจะทำอะไรอ่ะ ผมว่าเขาทำควบคู่กันไม่ได้มันมีแค่อย่างเดียวที่ควบคู่ไม่ได้คือบวชนี่แหละเพราะว่ามันต้องโกนผม แต่ถ้าแต่งงาน
หรือว่าจะแต่งระหว่างงานทำงานได้
ผมว่าไม่น่ามีปัญหา
แล้วที่นี่ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนี่แฟนให้หรือเปล่า
ไม่อันนี้แฟนคลับให้ครับผมไม่เกี่ยว
อ๋อแสดงว่าแต่งระหว่างทำงานได้
ถ้าถามผมนะผมว่ามัน manage ได้ครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าพอจะแต่งแล้วต้องเบางานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่บางทีมันถ่ายละครคาอยู่อะไรเงี้ยติดกองละครนั่นโน่นนี่แต่บอลจะมีเน็ต
ผมว่าไม่น่าเป็นไรนะเพราะว่าผมส่วนใหญ่เวลารับอะผมก็จะรับทีละเรื่องด้วยครับไม่อยากให้มันแลบกันจะได้ไม่ต้อง7วันจะได้แบบมีเวลาทำอย่างอื่นบ้างอีก 3-4 วันต่อวีคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเมื่อกี้เขาคนไม่ค่อยรู้ว่าเราเป็นอิสระแต่การที่เราไม่ออกหน้าจอปกติเนี้ยมันมีผลกับเราไหม คนอาจจะลืมไหมหรือว่ายังไง
ก็ผมว่าไม่ได้ส่งผลอะไรบ้างแต่ ไม่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ว่าจะมีคนถามมาบ้างว่าเฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วอะ ต้องพูดอย่างนี้ครับความจริงที่ถ่ายที่จะออนเนี่ยที่อย่าง Netflix กับภาพยนตร์อ่ะผมถ่ายไปปีกว่าแล้วความจริงระหว่างนี้ก็ถ่ายมาแหละแต่ว่าแค่ตามกำหนดการเขายังไม่ออนแค่นั้นเอง ครับแต่
แสดงว่าสิ้นปีนี้กับครึ่งปีหน้าจะเห็นหน้าบอยเป็นวงการ
ก็เยอะเลยอ่ะอย่างเช่นเอาง่ายๆภายในปีนี้อีก3เดือนที่เหลือเนี่ยก็ได้เห็นไทม์หมุนเวลาตายกับTomorrow and I ทาง Netflix แน่นอนสองชิ้นแล้วก็ต้น ช่วงประมาณปีหน้าเนี่ยได้เห็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องแน่นอน แล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวอีกเดือน2เดือนผมก็เปิดกล้องอีกเรื่องแล้วครับผมก็เปิดกล้องหนังอีกเรื่องแล้ว
แต่ตอนนี้คนเห็นในโซเชียลเขาเกลียดเรารู้สึก
เขาก็อาจจะไม่ได้เกลียดแต่ว่าเขาอาจจะมีวิธีเอ็นดูผมโดยการพิมพ์แบบนั้นออกมา เขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้เห็นหน้าพี่บอยบ่อยจัง ไม่ค่อยอยากจะคิดถึงพี่บอยแล้ว แต่ความจริงคำพูดคือ <laughs> ผมเห็นแล้ว
ใช่ไหม
<laughs> เขาอาจจะแบบรำคาญผม แต่ไม่คือเอาจริงๆแล้วผมเห็นเรื่อยๆแหละแต่คือผมก็พอเข้าใจในมุมที่ว่าเขาก็ ไม่ได้จริงจังหรอกเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันก็เร็วอ่ะเวลาอะไรที่มันเป็นมีมเขาก็จะพิมพ์ตามว่าเฮ้ยเราเบื่อหน้าไอ้บอยว่ะแบบโผล่มาทุก5นาที5วิเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมยังเบื่อหน้าตัวเองเลย <laughs> เพราะผมก็เห็นเหมือนกันผมก็ไม่รอดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออยากจะบอกว่ามันก็เป็นงานที่ผมรับมางานผมมันจบไปแล้วทีนี้มันคือในส่วนของเขาแล้วว่าเขาจะซื้อสื่อยิง ad แค่ไหนแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขายิง ad หนักจริงๆแล้วก็ได้ผลน่ะคือเพราะว่าบางคนก็เห็นจนบอกว่าอ่ะ กูรำคาญกูโหลดเลยก็ได้ อย่างเงี้ยอ่ะ
มีอะไรไหมคนไหนที่เขายังรำคาญอยู่ที่เขายังแบบว่า
คุณจะรำคาญผมไม่เป็นไรขอแค่คุณโหลดแค่นั้นก็โอเคแล้วครับผม
ก็อยู่ได้อยู่เป็นอยู่ต่อ
ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วม ลองโหลดแล้วคุณจะติดใจ แต่มันสนุกจริงๆคนอันนี้พูดจริงมันสนุกจริง
รอบที่แล้วก็พูดอย่างนี้แหละ
ๆมันสนุกจริงๆ
จะเอาเรื่องนั้นหรือเปล่าเรื่องอุบัติเหตุอ่ะ
ขออนุญาตอารมณ์นิดนึง เหตุการณ์รถบัส
ไฟไหม้
อ๋อครับผม เอาเห็นแล้วผมว่าก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ได้รับทราบนะครับแล้วก็แบบก็เป็นเรื่องสะเทือนใจอ่ะเห็นแล้วก็แบบหดหู่ใจอ่ะน่าสงสาร
ก่อนหน้านี้เวลามันใหม่ขอไปอนุญาตไปทัศนศึกษาหรือว่าอะไรเงี้ยเรามีความกังวลอะไรแบบนี้ไหม
เป็นอยู่แล้วผมว่าพ่อแม่ทุกคนก็เป็นผมก็เป็นคนหนึ่งคือตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าทัศนศึกษาก็เขาก็มีตั้งแต่เด็กป.1 อะเนาะ ไปใกล้ๆแล้วก็เริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆต้องนั่งรถทัวร์ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวทุกอย่างแหละในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองอย่างเงี้ยครับว่า เพราะว่าพอเด็กห่างตาเราอะใช่ไหมเราก็กลัวว่าเดี๋ยวไปแล้วจะเป็นยังไงไปเดินเที่ยวตรงนั้นจะตกน้ำไหมจะอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า จะพูดยังไงดีครับมันก็คือสิ่งที่มัน หมายถึงเรื่องทัศนศึกษานะมันก็มีมา มันก็เป็นรูทีนปกติของโรงเรียนทุกโรงเรียนอยู่แล้วที่จะต้องมีการออกไปศึกษานอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทางโรงเรียนก็ดูแลนักเรียนดีเต็มที่อยู่แล้วเขาก็ดูแลอย่างเต็มที่เขาไม่มีใครอยากให้เกิดสิ่งที่มันเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ดีขึ้นมาอยู่แล้วอะครับ ตรงนี้เพราะนั้นเราก็ต้องมีความวางใจตรงทางโรงเรียนแต่ทีเนี้ยในส่วนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างเคสนี้เลยอ่ะ ผมก็เชื่อว่าทางโรงเรียนอ่ะแล้วก็คุณครูก็ดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่ที่สุดแต่ผมว่าปัญหาจริงๆอ่ะมันก็ต้องลงไปที่ อย่างเคสเนี้ยมันเกิดจากรถใช่ไหมครับ ทำไมถึงปล่อยให้รถที่มีอายุ50กว่าปียังออกมาวิ่งอยู่ทำไมยังไม่ปลดระวางทำไมแบบอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของถ้าถามผมนะมันเป็นเรื่องของ จิตสำนึกของผู้ประกอบการ นะครับว่าแบบ คนที่ทำงานอาชีพบริการนะจะต้องตรวจสอบสิ่งที่คุณจะนำไปให้คนใช้บริการอยู่เสมอไม่ว่าสินค้านั้นมันจะคืออะไรอะ อาหารการบริการหรืออะไรก็ตามครั้งนี้มันคือรถแล้วทำไมคุณถึงยังปล่อยให้รถอายุเท่านี้ที่ มันไม่ควรจะเอามาใช้งานแล้วอะต่อให้มันยังวิ่งได้ซ่อมได้ก็ตามอะ แล้ว ผมว่าในเมืองไทยอ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วพอเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปอย่างเช่น มีครั้งหนึ่ง รถบรรทุกทำตู้คอนเทนเนอร์ล้มลงมา ทับรถคันอื่นอย่างเงี้ยก็มีการรณรงค์กันว่าให้ล็อกตู้ ก็มีการรณรงค์กันอยู่พักนึงถามว่าทุกวันนี้ขับไปเห็นรถตู้คอนเทนเนอร์มีคันไหนล็อกบ้างไม่มีครับ มันเนี่ยเพราะนั้นแล้วผมคิดว่าการรณรงค์อะไรพวกนี้มันหรือว่าการเข้มงวดอะไรพวกนี้มันก็ต้องตรวจสอบกันตลอดแล้วก็ต่อเนื่องกันไป อย่าให้แบบไอ้ความเสี่ยงอันตรายที่ไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่แล้วพอเกิดแล้วค่อยมาตระหนักถึงอย่าให้มันเกิดอย่างนี้เลยเหมือนกับมันใช้คำว่าวัวหายล้อมคอกอ่ะ
พี่บอยเองมันข่าวนี้มันมีผล การวางใจ
อ๋อ เออแน่นอนครับคือเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย เป็นใครก็ต้องกลัวใช่ไหมแล้วเอาจริงๆเลยเนี่ยวันใหม่อ่ะ ก็มีคิวต้องไปทัศนศึกษาเร็วๆนี้เหมือนกัน เออมันผมว่าพ่อแม่ทุกคนอ่ะพอเจออย่างเงี้ยมันทุกคนสะเทือนใจหมดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นห่วงมากขึ้นอ่ะว่าเอ้ย ใช่ไหม คือมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วของคนเป็นผู้ปกครองอ่ะ ลูกหลานอยู่ไกลเราอ่ะอยู่ห่างสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็คงต้องคุย แบบมันคงต้องคุยกันมากขึ้น
แต่เหมือนในมุมของมันมีการถกเถียงว่าควรมีหรือไม่ควรมีหรือว่าควรมีแค่ใกล้ๆหรือว่าอะไร
เอ อ ผมมองว่าการเรียนการศึกษาในห้องเรียนก็สำคัญนอกสถานที่ก็สำคัญนะครับตัวผู้คนที่อยู่ตรงนี้ผมว่าทุกคนก็เคยผ่านทัศนศึกษามา เราก็เติบโตมาได้โดยที่ไม่เกิดอะไร เพราะฉะนั้นแล้วคือไอ้เรื่องเลิกยกเลิกหรือไม่ยกเลิกผมว่า ผมขอไม่ออกความเห็นแล้วกันแต่ถ้าในมุมผมคิดว่าทำไม สิ่งที่ควรจะโฟกัสมากกว่าคือไปโฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้ ไปดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กๆนักเรียนให้ดีที่สุดดีกว่าอะไรที่ต้องเอาไปที่เด็กๆต้องใช้อะไรที่ต้องใช้จะเด็กไปเกี่ยวข้อง ตรวจสอบ เช็คสภาพให้ดีที่สุดตรงนี้ดีกว่า
อ่ะแล้วสรุปที่บอกว่าวันใหม่ก็คือให้ไปอยู่ไหมหรือว่ายังคิดดูก่อน
เขาก็เดี๋ยวคงต้องไปคุยครับคงต้องไปคุยใช่แบบเราก็ยังไม่รู้ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทางโรงเรียนเขามีการ take action อะไรยังไงบ้างอันนี้เรายังไม่ทราบนะครับใช่
อ่ะแล้วถ้าสมัยเด็กๆเราอย่างเงี้ยครับชอบการไปทัศนศึกษาไม่ตื่นเต้นหรือยังไงบ้าง
อืม ก็ชอบอ่ะ
ที่ไป
เออ
พี่ชอบไหมใครใครก็ชอบ
ชอบ
เข้าแถว
ไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรมันคือเราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไง
มันจอย
ใช่
ใช่ไหมแต่ทีนี้ พอไปอ่ะบางอย่างคือมันพูดยากนะครับคือ มันก็ พอเด็กเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณครูเขาดูแลเต็มที่อยู่แล้วโรงเรียนดูแลเต็มที่อยู่แล้วแต่บางทีมันก็
เด็ก
เด็กอะเนาะ
เออ
เราเองเราไปทัศนศึกษาเรายังเคยเลยผมก็เคยไปทัศนศึกษาแล้วแบบ
เออ
กลับบ้านมาฟันบิ่นอย่างเงี้ย เคยเหมือนกัน
แล้วไปมันทำอะไรอ่ะ
เอาฟันไปเจาะกับเก้าอี้ข้างหน้า ใช่ อ้าว มองเป็นเรื่องตลกแต่มันก็ตลก
เออ
ก็คือผมอ่ะอันนี้ผมยังจำได้ทุกวันนี้เลยนะตอนนั้นอ่ะประมาณป.2 หรือป.3 ก็ไม่รู้ก็คือไปฟาร์มจระเข้สวนสามพรานอ่ะแค่พวกเรียนต้องไปถูกไหม เสร็จแล้วมันมีโชว์ช้างเสร็จแล้วคนที่อยู่บนเวทีเขาก็บิ้วใหญ่เลยบอกว่าอ้าวทุกคนส่งเสียงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เต็มที่
เต็มที่เราเป็นพวกสายเต็มที่แล้วก็อ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทีนี้จะเริ่มโชว์ช้างแล้วเขาก็บิ้วอีกอ้าวทุกคนส่งเสียงขอดังๆเราก็แบบตะโกนอย่างเดียวเราต้องตะโกนแล้วก้มหน้าด้วยแล้วก็ตะโกนอ้า ปังไปเฉาะกับไอ
ปัญหาเก้าอี้
้ที่พิงพนักพิงข้างหน้าที่เป็นเหล็กอ่ะ
พนักพิง
<laughs> ฟันเบี้ยวเลยฟันแตกนะ
ซึ่งไม่ใช่ความผิดของครูและไม่ใช่ความผิดสถานที่ความผิดของ
ผมเอง ใช่พอกลับบ้านไปก็
แม่ว่าไง
แม่ก็พูดออกมาหนึ่งคำ
ว่า
ปีหน้ามึงไม่ต้องไป
โหดูว่าเป็นห่วงลูก
ไม่ใช่ความผิดโรงเรียน
แค่นั้น ไม่สนใจด้วยว่าฟันจะเป็นยังไง
ยังไง ปีหน้าไม่ไปแล้ว
ปีหน้าไม่ต้องไป ก็อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือ ก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองด้วยที่จะต้องกำชับเด็ก ลูกของตัวเองว่าต้องดูแลตัวเองด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางโรงเรียนเขาดูแลเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกไปก็คือส่วนของอะไรก็ตามที่จะต้องไปเกี่ยวกับเด็กเด็กต้องใช้อ่ะต้องดูแลโดยเฉพาะเป็นเด็กอะเนาะเด็กยิ่งเด็กเล็กอ่ะก็ต้องแบบว่าดูแลตรวจสอบให้เต็มที่ว่าของมันปลอดภัยไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย ครับเรื่องครับผมอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความจริงก็อยากจะแบบขอถ้าขอพูดก็ขอพูดไปในฐานะเราเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับ ผู้ประกอบการเนาะ คือต้องมีจิตสำนึกจริงๆอ่ะคืออะไรก็ตามที่แบบมันทิ้งได้มันก็ต้องทิ้งแล้วไม่ใช่มาเห็นแต่ในส่วนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ครับครับ